สวัสดียามเช้าครับผม เมื่อคืนฝนตกหนักนะ วันนี้จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ นี่ เห็นเขาว่าฝนตกหนักแล้วปลามันขึ้นนะ ผมจะลองหาดู เนี่ย เปียกหมดเลย วันนี้ยังไม่มี พี่ๆนาๆนักตกปลามานะ เมื่อคืนมันตกหนักไงฝน ใครอยู่ได้นี่ก็สุดยอดแล้ว น้ำมันขึ้นด้วย ตกทีน้ำขึ้นเลย อุ้ยนี่ไงนี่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 ปลาขึ้นจริงด้วยครับ โอ้โห เดี๋ยว อะไรครับนี่ เต็มเลย อื้อหือ เยอะจริง แต่ผมจะจับมันยังไง เดี๋ยว เอาไงดี เยอะอย่างเขาว่าจริง โอ้โห มีทั่วหมดเลยมั้งเนี่ย ผมจะลองเดินดู มันเป็นปลา ปลาอะไรวะ เดี๋ยวจับให้เพื่อนๆดูสักตัวหนึ่ง ผมจะจับมันยังไง เอาตัวที่อยู่บนบก นี่มันมีตัวอยู่บนบกด้วยนะ นี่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 เดี๋ยวก็เออ ได้แล้วตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้ตัวเล็กอะ ไอตัวที่มันหนีๆนี่ ตัวใหญ่อยู่นะ เนี่ยปลาอะไรเนี่ย ผมไม่รู้จักหรอก เต็มน้ำไปหมดเลย เดี๋ยว นี่นี่เดี๋ยวจับอีกตัวให้ดู เอ้า มือผมถือกล้องนะ เลย ไม่ถนัด มือหนึ่งถือโทรศัพท์ อุ้ย มีปลาตัวใหญ่ โอ้โห โอ้โห มันขึ้นมาอยู่บนบกเลยครับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ขึ้นบกไปเลยเหรอ อ๋อ นี่ เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยว จะมี ตัวสวยๆ ให้เพื่อนๆได้ดูไหมนี่ แต่มันเยอะจริงนะ เต็มน้ำเลย มันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันไปอะ แต่มันขึ้นมาอยู่บนหญ้าเลยนะครับ เดี๋ยว ผมเดินดูให้ตรงนี้ อุ้ย จับไม่ทัน ตัวประมาณสองนิ้วได้อยู่ จับปลามือเดียวนี่มันจับยากจริงๆ โอ้โห เยอะจริง นี่ถ้ามี ตะแกรงหรืออะไรนะ เกลือนเลย ถ้ามีตะแกรงหรือ ที่ตักดีๆนะ ได้เยอะเลยเนี่ยผมว่า เนี่ยผมเอามือคำไปมั่วๆนะ อุ้ย นี่ นี่มันเป็น อีกชนิดหนึ่งมันเป็นปลานี่ เห็นกันปะ เนี่ยปลาแบบนี้ แต่อันนี้ตัวเล็กอะ่ะ ผมหาตัวสวยๆให้ดูสักตัวนึง นี่นี่นี่ตัวใหญ่ โอ้ ไปเลยทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ อื้อหืออื้อหือ อื้อหือ อย่างกับรถแข่งอื้อหือ เยอะเกิน ถ้าสายทานาโกะฟิชชิ่งนี่คงแบบถูกใจน่าดูเลยเนี่ยแบบนี้ เอ้า ปลาเล็กนี่เอะอะ หยอดเป็นโดนเลยทานาโกะ ปลาเล็กเยอะมากเลยปลาตัวสองนิ้วสองนิ้วสามนิ้ว นิ้วหนึ่งก็มีนะ ส่วนใหญ่สองนิ้วสามนิ้วแต่ว่าผม ผมจับไม่ทันอ่ะ อ่ะนี่ไงอุปกรณ์ สวิงเดี๋ยว อืม ถ้าถือสวิงก็ต้องวางโทรศัพท์ เดี๋ยวเดี๋ยวจับมือเปล่าให้ดูก่อน ขึ้นมาอยู่บนบกจริงๆนะ อย่างเขาว่าจริงๆ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายช้าให้ดู ถ้าผมเดินไปเร็วๆนะดูนะเนี่ยดูดิ เนี่ยมันขึ้นมาอยู่บนบกกันนะเนี่ยเต็มเลย แล้วไม่ใช่ตัวแบบว่า ตัวสองนิ้วนะนี่ แต่ผมจับมันไม่ทันเลยเดี๋ยว ไหนไหน ต้องมีต้องมีสวยบ้างแหละ อ่า สวยมาหนึ่งแล้วแต่ตัวไม่ใหญ่อีก เอ้า ตัวไม่โตนะ แต่ก็ เนี่ยเนี่ยมันเป็นปลาแบบเนี้ย ให้พี่ๆนานาดู นี่ ไซส์เนี่ยส่วนใหญ่เยอะเลยแล้วก็อีกชนิดหนึ่งแบบเมื่อกี้แหละ ไอตัวขาวๆที่ผมไม่ดูอ่ะ เนี่ยปลาเขื่อนลำปาวนั่นเนี่ย มันอยู่บนบกเลยอ่ะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ยถ้าผมเดินไปเร็วๆเนี่ยดูนะดูนะเนี่ยมันจะดิ้นอยู่บนบก เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเนี่ยมุดลงมาในหญ้าเลย ถ้าเอามือคำก็จับได้อีก <laughs> แต่ถ้าใช้สวิงน่าจะ ได้เยอะมากเลยปลาแบบนี้โอ้โหดูดิ เต็มเลย โอ้ โอ้ไทยแลนด์ <laughs> ยอด นี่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 ดูดู โอ้โห ผมยืนนิ่งๆขึ้นมาอยู่บนบก เนี่ยดูดิ เยอะมากครับ โอ้โห อึ๊บจับไม่ทันอีก ตัวใหญ่ๆจับไม่ได้อะมือเดียว <coughs> เนี่ย โอ้โหทุกวัน ทั่วเลยน่าจะยาวไปนู่นละ ผมไม่เกียจเดินไปแล้วมันเยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ตัดไป ตอนผมเอาสวิงลองเอาสวิงจับให้ดูนะว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะ โอเค เดี๋ยวไปเอาสวิงมาตักก่อน จับมือเปล่าดูแล้วไม่ได้เรื่อง เพื่อเช้านี้ว่าจะลอง เอาปลาตัวเล็กๆนี้ไปทอดกินดูนะ น่าจะอร่อยนะปลาตัวเล็ก บางทีผมก็เบื่อนะปลาตัวใหญ่ เออเนี่ยไซส์แบบนี้โอ้โหเยอะเหลือเกิน โอ้โห แท็กกันเป็นปลาหมอเลย ไอ้ตูดหมึก อื้อหือ อื้อหืออื้อหืออื้อหือแต่จับไม่ได้ตัว อืมได้ตัวหนึ่งตัวเล็กอีกละ เนี่ย โอ้โหโอ้โห เนี่ยสองตัวละเดี๋ยวหาว่าตัวเดิมอีกนี่ เห็นไหม จับปลามือเดียวนะนี่ ถ้าจับสองมือมันจะขนาดไหนเนี่ย อืม หากินง่ายทวะลำเปล่า <laughs> เข้าท่าดิ เออเว้ย ถ้าเป็นทางทะเลก็เหมือนปลาเมาน้ำขึ้นมาวางไข่อะไรเงี้ยครับ นั่น บางตัวขึ้นมาลงกลับไม่ได้หรือยังไงเนี่ย หลับซะละ ตายเองเหรอ หรือโดนเรือเหยียบ ไปเดี๋ยวผมจะไปเอาสวิง แล้วก็จะ ตักผมไม่มีที่ ไม่ได้เอาไอ้ ไอ้ที่ติดกล้องตรงหน้าอกมานะ เลย ถือไม่ได้เดี๋ยวผมไปเอาที่ตักแล้วเดี๋ยว ตักได้เยอะได้ได้ได้ผลงานยังไงแล้วเดี๋ยวจะ ตัดไปให้ดูนะตอนที่ได้เยอะ ดูลักษณะมัน ดูดิ ดูดิ ขึ้นบกไปเลยไหม อือหือ อือหือ นี่นะหาเอาโม้นะไอ้พวกนี้ละ ถ้ากระโดดก็อดกินละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาสวิง แล้วเดี๋ยวไงจะตักให้ดูพอดูเลยเยอะมากเลยเต็มไปหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอน ผมตักปลาได้แล้วนะว่าจะได้ประมาณไหนเอาแค่พอกินพอไม่ได้เอาเยอะนะ โอเคเพราะดูจากทรงแล้วเหมือนมันขึ้นมาวางไข่อะ เพราะว่าฝนมันตกอะเนาะ เนี่ย เขาเรียกว่าปลาอะไรผมก็ไม่รู้จักนะ พี่ๆนะนะท่านไหนที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ชนิดปลา น้ำจืดไทยผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ที่เป็นดั้งเดิมอะแต่ถ้าปลาตูนี่พอรู้อยู่ โอเค ยังไงเดี๋ยวผมเอาสวิงนู่นอยู่นู่นเดี๋ยวสวิงตักก่อน นี่นั่นนั่น มันล่อตาล่อใจจริงๆยังไงตัดไปตอนที่ได้ปลาให้ดูนะครับ ผมก็จะพอแล้วได้ พอประมาณแล้วครับ น่าพอกินแล้วล่ะเยอะกว่านี้เดี๋ยวลำบาก ไม่ลำบากแล้วนะลำบากตัวเราเองเนี่ยแหละเราต้องมานั่งทำครับ ถ้าคนที่ตกปลาน่าจะเป็นเหมือนผมบ้างนะครับผม แบบว่าตกเองก็ต้องไปทำเองอีก โอเคได้ประมาณนี้ก็ น่าประมาณสองโลได้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมพอแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายพี่ๆนาๆดูนะ แดดเริ่มมาละ นี่ก็เป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ย ตีห้าห้าสิบหก ห้าสิบแปด ตีห้าห้าสิบแปด เดี๋ยวผมพาเดินดูปลา ในแค่นี้ก็พอแล้ว เก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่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 มันจะอยู่อย่างนี้เลยนี่ นี่ผมเพิ่งช้อนมันไปเองนะ เปรี้ยวจริงๆเลยพวกนี้ โอ้โห เห็นเพื่อนไหมเนี่ย เต็มถังแล้วนะ ไม่กลัวเลยจริงๆ เออ นี่ถ้าผมเขี่ยมันมันก็ขึ้นบกเลยนะ ดูดูดูไปกันเป็นฝูง คือมันเยอะมากครับ นี่ นี่เยอะไม่เยอะดูดิมือเปล่า เนี่ย